มาวันนี้มาอารมณ์แบบ กินเส้นดีกว่านะครับ อารมณ์จีนๆเลย เดี๋ยวจะผัดหมี่ฮ่องกงซอสเห็ดหอมนะครับ ทะเล เดี๋ยวมาทำซอสเห็ดหอมกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำครับ ตัวซอสนะครับมีรากผักชีนะครับ เห็ดหอมบางส่วนที่ผมซอยละเอียดไว้นะครับ ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ได้ถ่ายอะไรน้ำมันหอยนะครับ มีน้ำมันหอยน้ำมันงาเหล้าจีนนะครับ เดี๋ยวปั่นเป็นซอสตัวนี้ไปไว้ผัดนะครับซอสผัดนะครับ มีน้ำมันงานะครับ เหล้าจีนนะครับ น้ำมันหอยซอสซีอิ๊วขาวนะครับพริกไทยน้ำตาลทรายนะครับปรุงรสไปเลยแล้วน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวตัวนี้มาทำเป็นซอสผัดกันนะครับ มีเห็ดหอมด้วยนะครับทำเป็นซอสเห็ดหอมให้หอมๆนะครับ มาผัดของเนื้อสัตว์นะครับ มาลวกน้ำก่อนนะครับ ลวกน้ำแล้วก็มาพักไว้เวลาผัดเดี๋ยวผมจะแยกผัดทีละจานทีละจานนะครับ นี่ครับตัวซอสนะครับพอปั่นเสร็จจะได้ความเหนียวแบบนี้นะครับเวลาเราผัดเราก็ใช้ซอสเนี้ยปรุงเข้าไปเลยนะครับ จบทีเดียวเลยง่าย ๆ เลยครับ หอมเห็ดหอมมากด้วย ครับเริ่มจากผมเตรียมเส้นเท่าที่เรากินก่อนนะครับ ผมจะผัดทยอยนะครับ เดี๋ยวผัดเส้นให้หอมก่อนนะครับ ผัดไฟแรงเลยนะครับ ผัดเส้นหอมแล้วก็เดี๋ยวเรามาผัดเครื่องอีกทีนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาเส้นนี้มาผัดอีกทีหนึ่ง เริ่มขึ้นเลยนะครับ ขึ้นไฟร้อนเลยนะครับ ไฟร้อนๆเลยนะครับ เอาไฟใส่ไป ใส่ครับ เส้นใส่ไปครับ ครับซอสที่ทำไว้นะครับ ใส่สองถ้วยครับ สามอย่างข้นๆหน่อย เห็ดหอมครับเห็ดหอมซอย แล้วก็เนื้อสัตว์นะครับ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย ซอสมันแตกทั่วนะครับ หอมน้ำมันงามากครับตอนนี้ ผัดให้ซอสเข้ากันทั่วครับ ครับ นี่ครับ ต้นหอมโปะครับ แล้วก็พริกซอยนิดหน่อยครับเอาสีเอารสชาติให้ออกไทยๆนิดนึง ไฟแรงครับตอนนี้ไฟแรงนะครับเอาให้หอมกระทะหน่อยกระทะยี่ห้อนี้ไม่ค่อยดีนะครับมันติดกระทะหน่อย ยังซื้อกระทะเหล็กมาแล้วเผาดีๆใช้ดีเลย โอเคครับเรียบร้อยปิดไฟเดี๋ยวตักเสิร์ฟครับ เรียบร้อยครับผมผัดหมี่ฮ่องกงทะเลซอสเห็ดหอมพานโจ๊กนะครับ วันนี้กินเส้นกันหน่อยนะครับโอ้โหหอมมากๆเลย โปะ ผักชีไปหน่อยนะครับแล้วก็พริกไทยโปรหน่อยก็ดีนะครับเพิ่มความหอมอีก โอ้โห หอมๆเลยครับวันนี้ วันนี้อารมณ์แบบฮ่องกงฮ่องกงครับผมกินข้าวกันครับ